ต่อไปเป็นที่ ประดิษฐานของพระมหากษัตริย์อีก องค์หนึ่งที่มีคุณูปการต่อประเทศไทย คือ พระเจ้าตากสินมหาราช วิธีบูชาก็ว่านโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมสิโนราชาเทวะชยะ ตุภวังสเพสตุวินาศสันติ โอมสิโนราชาเทวะนะมามิหัง พระมหากษัตริย์ คือสมเด็จพระเจ้าตาก ก็ประสิทธิ์ประดิษฐานคู่อยู่กับ รัชกาลที่ห้า พระนเรศวร มานมัสการกันได้นะครับ ที่ วิหารหรือ ของวัดแก้วฟ้าจุฬามณี ท่าเรือเกียรติกายครับ สวัสดีครับ